สวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้วนะ ช่วงนี้เกมผีเยอะจังเลย เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมา ก็นานนะ ก็หลังจากกลับมาลงคลิปที่แล้วก็อุ้ยยอดวิวขึ้นมาเยอะมาก ไม่คิดว่าจะขึ้นมาเยอะขนาดนั้นต้องขอขอบคุณมากจริงๆครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า The Fear Time นะครับ เรื่องราวทำไมมันเขียนฟอนต์มาแปลกๆวะเนี่ย เราอยู่ในบ้านของดีโดเพราะว่าไอแมนให้เราไปอยู่ที่นั่น ครับ แค่นี้เลยเนื้อเรื่องมีแค่นี้ แล้วคำเตือนของเขาก็คือเกมนี้มี jump scare ที่น่ากลัวแล้วก็มีเสียงดังมากๆ ก็จะเป็นยังไงไปดูกันในเกมครับผม ไป let's go มานี่ไง The Rock Time ทำไมในไฟล์ตั้งชื่อว่า The Rock Time โอ้ยเชี่ยโอ้เสียงดังจริงโอ้เสียงดังมาก เสียงดังมากท่านผู้ชม คือเหมือนกับว่าเขาเคยตั้งชื่อว่า The Rock Time แต่อยู่ๆก็เปลี่ยนเป็น The Fear Time หวัดดีฟิน ใช่ปะ สุนัขคือเจคและฟินคือเพื่อนยาก มันไม่เคย นัดว่าเมื่อผจญภัย ใช่บอกว่าลืม
I wanted to leave you, my little friend.
โอ้ย เอ้า ไม่มีซับเหรอ
Yes, I want to take him, but you have to leave now, because me and my dog are hungry.
เดี๋ยวผมไปหาซับมาให้นะครับ เพราะมันไม่มีซับให้ Go to talk Dido Dido นี่เป็นแพนกวินป่ะ ซีนนี่คือซีป่ะ คุณจะเห็นมันในข้างหน้าแป๊บหนึ่งแล้วดีโดอยู่ไหน ต้องกดปุ่มเหรอ ไอ้เหี้ยทำกูดุ้งอยู่นะ โอ้ยไอ้เหี้ยประตูมึงเนาะ ปิน มึงถืออะไร แปรงฟันมึงเหรอเจ๊กหวัดดี กด E interact Q เพื่อคุย อ๋อลืมไปกด Q เพื่อคุย แล้วตอนไหนคือดิวโด เอ้ยดีโด <laughs> ดิวโดบอล
Your room is the snow room and the bathroom is the wooden door.
อ่ะ Your room is the snow อ๋อ room is อ่ะฮะ ก็จะมีห้องนั้นกับห้องนี้ ไปเช็ค your room คุยกับเจ๊กได้ไหมสวัสดีเจ๊ก นายไม่เหมือนในอนิเมะเลยอ่ะ ให้ทายนะ นี่ไม่ได้หลุดออกมาจากดิสนีย์ เดี๋ยว ฟินและเจ๊กไม่ได้อยู่สังกัดดิสนีย์เปล่าวะ ไม่รู้เฮียอะไรเลย โอ้ยเหี้ยพ่อมึงไอ้ตัด
I forgot to tell you not to use toilet paper.
ห้องน้ำ โอ้โหตุ่นงอนๆ <laughs> ห้องน้ำอยู่ไหน โอ้ย เจ๊กมึงคงไม่โผล่มาให้กูตกใจอีกนะเพราะเสียงมันดังมากจริงนะผู้ชม ถ้าใครตกใจจนแสบหูต้องขอโทษด้วยนะครับ กว่าแล้วไอ้เหี้ย เข้าห้องน้ำต้องปิดประตูใช่ใช่ใช่ อะไรนี่กระจกไม่เห็นหัว เกมที่ดีต้องเห็นตัวเรานะครับ โอ้ขี้ คงไม่มีตัวเหี้ยอะไรผมมาตัวกูขี้
Hey man. I saw you and the girl. Don't be afraid. She's nice. She welcomes you.
อยา กกลัวไปเลย
Her name is Nafisa. I wanted you to save me from Dido because it's not the real Dido.
เจ๊ก มึงอย่าเพิ่ง มาพูดตอนนี้ได้ไหมกูขี้อยู่
It's a monster called a lake.
Where are you, dog?
I am coming.
โอ้ทิชชู่ แต่มันบอกอย่าใช้ทิชชู่ไม่ใช่เหรอ ใช้ไปแล้วอ่ะ sorry นะฟิน ไปหลับเดี๋ยวนี้ ไปนอนเดี๋ยวนี้เออนั่นแหละ ตัวเหี้ยอะไรนะบน ฟิน อ่ะฮะ ทิชชู่กูหายไป ได้
Whose toilet paper?
หัวร้อนเออ
Dog eats dog.
Dog.
อ้าว อ๋อคือมึงไม่มีทิชชู่ถึงกับแบบอันนี้เลยนะ ระเบิดเลย
Don't move from where you are.
ถ้ามึงไปทับไตเติ้ลให้จะดีมากฟังไม่ออก อะไร
Come to eat.
เลือด เจ๊ก แดกแหละ สเต็กอ่ะ เอ๊ะ สวัสดีกินด้วย
Where is the dog?
It's in your stomach, eh?
ไปเดินเล่นมั้ง เอ้า อะไร โอ้เชิต เจ๊ก เจ๊กตาย เฮียออกไปเช็คก่อนได้ไหม เนี่ยส่งเสียงเหรอ มันส้นสูงในการเดินกูบัก เพราะตัวกูจมดินไปแล้วครับ เวทตัวเฮียเลยล่ะ เฮ้ยเฮีย กูไปผิดทางเหรอ เหรอ มึงไม่บอกทางกูจะรู้ไหมอ่ะ โอ้ ภูมิใจที่นี่ อะไร Take out of the box the thing that Dido happy have อันนี้แน่นอน Dido love a princess of ได้ถึงลูกอม ลูกกวาด What is the best Dido food เนื้อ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  Which instrument does Dido play ฟินชอบเล่นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นขลุ่ย นี่ไง What is Dido's purpose in life ฆ่าทุกคนอย่างนี้แน่เลย ว่าละ
You killed my best friend. I have no without my dog friend.
อะไรอ่ะ นี่คือ end credit เหรอ มึงจะสื่ออะไรอ่ะเกม เออ มีแต่ jump scare ไอ้เหี้ย โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หากมีโอกาสก็ ขอไม่ใช่เกมนี้แล้วกันนะครับ มึนนะ